เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมหรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะ มาขอแก้มือกันอีกสักรอบก่อนนอนแล้วกันนะครับผมกับทุนห้าร้อยไม่พูดเยอะครับเสียเวลา กับเกมโรม่า ถ้าจะบ้าตาย เดี๋ยวจะเสียเลย คนดู โอ้โห ทำไมไม่เป็นสิงโตวะ ไม่งั้นนะ โดนผมบิดแน่ผมบอกเลย แล้วผมบิดจริง แล้วผมบิดจริง เออล็อกหลบเป็นไง ล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อกหลบไปอีกที เฮ้ยมันหลบสูตรผมว่ะ โดนลบคมแล้วอย่างนี้ผมโดนลบคมแล้ว ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ได้ยอมไม่ได้ครับ โอ้ รู้สึกว่า อะไรก็ไม่เป็นใจเหลือเกินนะ คนดูคิดว่าอย่างไร free spin ยังไม่เข้าครับทุนห้าร้อยอือหือ หรือว่าเราควรพักผ่อนจริงๆอะคนดู เราควรไปนอนไหม <laughs> เราควรนอนไหม ยอมมันเลยว่ะ เหลือจะเชื่อเลย big win มาสักสองที อืมมาแล้วหนึ่งที แล้วอีกหนึ่งที มาดิ แล้วเราฟื้นไง ฟื้นคืนชีพ นิดนึง เดียวเอาครับ จังหวะนี้ ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆครับไม่เลือกไม่ยากจนนะครับ ต้องใช้คำนี้แทนเลย ขอมาริมๆหน่อย อือหือกลืนน้ำลายดาเสื้อ ไม่อยากจะเชื่อสายตา free spin แรกแล้ว big win ที่สองมาไงคนดู แดงบวกแล้ว เอาดีแล้ว free spin แรกของเราครับ แม่กว่าจะมา มาช้านะ อืม ไอ้หนุ่ม แบบนี้ต้องโดนทำโทษ จะทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะทำไงก็ไปกันต่อครับสิบหมุนโดนล่อซื้อครับ โอ้ผมบอกเลยว่าโอ้ โอ้โห ต้องยอมใจเลยเหลือจะเชื่อเลย เหลือจะเชื่อเลยนี่ไง big win ที่สามครับ เฮ้ย มาดีว่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชม กับคำว่าสล็อต แต่รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ อ้าวค้างอีกโอ้ โอ้มันล็อกอ่ะ คุณดูว่าไงคิดเหมือนผมหรือเปล่า คิดเหมือนผมหรือเปล่าครับมาดิโอ้โหโบนัสเข้าครับเมื่อกี้แต่ไม่เข้าลาย เข้ามาให้เห็นเฉยๆ แล้วมันก็ออกไป เอาหกร้อยบิ๊กวินมาอีกหนึ่งว่ะ เฮ้ย ก็มาดิ ก็มาอีกดิกลัวที่ไหนแล้วกลัวที่ไหนแล้ว เฮ้ย ของจริง ด้วยอ่ะ เอ็งก็ด้วยอ่ะ ของจริงของแท้วะ นี่ไงมาอีกหนึ่ง หืม ใครจะไหวกับ Cat Lucky แมวโชคดีอย่างเราครับ ของจริงไม่พูดเยอะเจ็บคอ เจ็บคอ กองแก๊งกองแก๊งมาเลยอะ กองแก๊งมาดิมาอีกดิมาอีกดิกลัวที่ไหนเรา มีลุ้นขึ้นสองพันอะ ขึ้นสองพันแล้วไปเลยไหม เราไปเลยไหม แต่เท่านี้ก็เกินยอดแล้วนะ แต่ว่า เอาสักนิด สักหน่อยสิบหมุนพอครับ อย่างน้อยก็ เหลือเศษๆไว้เท่าตัวหนึ่งแล้วกันถ้าอย่างไม่ได้ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้ามัน ได้กลับมาก็ถือว่าคุ้มครับ แต่ถ้าไม่ได้เลยก็ตามสภาพแหละ หืม พูดยากว่ะ <laughs> พูดยากเหรอคุณดูเฮ้ย อย่าล้อเล่นกับระบบเข้าใจเปล่า จะหลุดจะรั่วเลย ไหนบอกจะพอ ไหนบอกจะพอไงเฮ้ย ไอ้แมว โอ้ ทำไมมึงไม่หยุดหืม หืมกูเหลือจะเชื่อเลยทำไมมึงไม่หยุดตั้งแต่ตอนนั้นวะ โอ้โห โอ้ โอ้โห จบเจ้าเลย อีแค้น
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน